โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่หน้าตาดีและน่าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราจะย้อนกลับไปเมื่อปีเอ่อน่าจะปีประมาณ น่าจะปีหกหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ปีหกหกป่ะไอ้เหี้ยคือครั้งหนึ่งผมเคยโดนตำรวจจับแต่ไม่ใช่ครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยน่าจะครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เออจำไม่ได้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าโดนจับแต่ว่าจำไม่ได้ว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วกันนะ มันมีคลิปที่ดองเอาไว้ประมาณตั้งแต่ปีหกหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลงตอนนี้คลิปก็เหมือนมันไฟล์มันจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแต่ว่า จะว่าจะย้อนกลับมาดูหน่อยว่า <laughs> ความรู้สึกเวลาตอนนั้นตอนที่โดนมันเป็นยังไงเดี๋ยว เรียบไม่ได้เรียบเรียงคลิปเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเริ่มตรงไหนวะ มีหลายคลิปเหมือนกันเดี๋ยวเอาเป็นคลิปแรกที่ที่จำได้ก็คือ เหมือนตอนนั้น <laughs> คือตอนนั้นอะอยู่ดีๆใช่ไหมเหมือนเรา <coughs> เราขับรถไปจอดที่ร้านไหนสักร้านหนึ่งอะแล้วก็เหมือนเหี้ยตำรวจแม่งเวียนกันเยอะเลยเว้ยแล้วก็ไปเจอ เหมือนแบบเขาไปเจอเราจอดอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งอะตอนนั้น เอออันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ที่เพื่อนถ่ายไว้ <laughs> ตอนนั้นคือไม่คิดว่ามันจะถ่ายไว้เหมือนกันนะ
ขับมาตั้งไกลครับมาโดนที่นี่ ขับมาตั้งแต่เบตงไม่โดน รถทุกตำรวจครับนี่ เกมได้ไง
<laughs> ไอ้เหี้ยเกมได้ไงก็คือป้ายป้ายเบตงก็คือเป็นป้ายอ่าบ้านเกิดเลยนะครับ ก็ก็คือเพื่อนบอกว่า <laughs> ขับมาตั้งไกลไม่โดนแต่แต่มาโดนที่ตรังก็คือเราขับแบบขับตั้งแต่ผมขับมาตั้งแต่เบตงไปเที่ยวกระบี่เสร็จไม่โดนเว้ยไม่โดนจับขับกลับมาตรังได้วันนึงคือ โดนคือตอนนั้นตำรวจแม่งเต็มเมืองเลยก็เลยโดนไปอันนี้อันนี้เป็นคลิปแรกนี่เป็นคลิปแรกก็มันน่าจะถ่ายไว้เยอะเลยก็มีช็อตอีกช็อตนึงเอออ่ะอันนี้ <laughs> จดใบสั่งอยู่ไอ้สัส
นี่ดูรถฮะ
ลง TikTok
โดนค่าปรับไหม ไม่ต้อง TikTok ลงยูโรแม่แม่งดูนี่นะครับท่อ นี่เจ้าของรถนะครับ ถามความรู้สึกเลยครับ
ถามความรู้สึกกูด้วยไอ้สัส โอ้งวดนี้มาแน่รถกูสองแปดหกหนึ่งเตรียมซื้อเลย อ๋ออันนี้ เน้นๆไป ไอ้เหี้ย
โดนอะไรครับวันนี้
<laughs> เขียนใบสั่งเน้นๆไปเหี้ย
เกมได้ไง
เหี้ยแม่งพ่อกูรู้ด่ากูตายแน่เลย
โดนอะไร ความรู้สึกตอนนี้เอง
ก็ เดี๋ยวกูยืมตังค์มึงกินข้าวหน่อยนะ
ตกใจไหมตกใจไหมตอนโดนครับ
เออตกใจเดี๋ยวกูรู้อยู่แล้วแหละ
รู้ว่า
ว่ากูโดนแล้ว
ผิดไหม
ไม่เป็นใจสั่นพี่เดชสัตว์ดู ดูสภาพแล้วกูไม่ผิดได้ไง
เราเจอแล้วเนาะ
อ๋ออ่าชื่อจริง เหี้ย
Jerome แจกกล้วย
เป็นเกมว่าท่อมันดังเนี่ยคือดังมากคือถ้านึกถึงเรือหางยาวอ่ะคือรถผมแม่งท่อแม่งดังแบบดังกว่านั้นอ่ะเหี้ยคือแบบถ้าเกิด <laughs> ไม่โดนก็คือแปลกมากถ้าไม่โดนคือตำรวจก็เต็มเมืองมากเวลานั้นนะก็สมควรโดนแล้วแหละ
Jerome แจกกล้วย
อ๋อมันเหี้ยมันมีมีด้านในโรงพักด้วยเหรอเฮ้ยผมไม่จำไม่ได้ว่ามันถ่ายตอนอยู่ด้านในด้วยมีอีกสองดูดิ
ไม่สู้
ไอ้เหี้ยมันมันอยู่ในห้องปกครองไอ้สัตว์
คนทำผิดก็ต้องโดน
เหี้ยสภาพเดี๋ยวดูอีกคลิปนึง
ความจริงอ่ะชูนี่เลย ทำพอดีทำช่อง YouTube อยู่ด้วยครับ
โอ้โหรูปแบบมาเร็วมาก เพิ่งถ่ายหน้าโรงพัก
เออนี่แหละคนผิดสมควรโดน
ก็นะครับสำหรับคนที่ท่อดังก็เหี้ยภาพแต่ภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าจริงๆมันมียาวกว่านี้
ใส่ท่อดัง
<laughs> โอ้ย
Jerome แจกกล้วย
หลังจากนั้นใช่ไหมหลังจากที่อ่าเรื่องเรื่องอ่าเรื่องใบสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ชำระเงินนะแล้วก็โดนยึดรถไปโดนยึดรถไปก็คืนนั้นเหมือนรถไปนอนโรงพักอยู่คืนหนึ่งผมก็ต้องใช้รถเพื่อนก็ตำรวจให้เราไปหาท่อหาท่อปกติมาคือท่อปกติอ่ะมันจะแพงมันจะแพงกว่าท่ออ่าท่อดังๆนะมันต้องไปหาท่อปกติมาเพื่อเอามาเปลี่ยนแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนไม่เป็นอีกเราต้องไปหาทั้งท่อหาทั้งช่างมาช่วยเปลี่ยนที่โรงพัก <coughs> ก็ตามนั้นก็ปล่อยมันนอนโรงพักไปแต่ไปดู <laughs> นั่นคลิปนี้ป่าวะเอออันนี้อันนี้คือแม่งเป็นสื่อสารรถเลย แล้วรถกูรถกูเป็นอย่างนี้นั่นไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยโอเคก็หลังจากนั้นน่ะก็หารถเอ้ยหาท่อเออไปหาท่อทั่วเมืองเลยไปเจอร้านหนึ่งประมาณ สามพันเจ็ดร้อย มั้งเหี้ยแม่งโคตรแพงเลยต่อเขาสักพักหนึ่งเหลือ สามพันห้าร้อย ท่อมันก็แบบแตกๆด้วยนะมันแตกด้วยแต่ก็รู้สึกว่าเออลองไปเวียนหาอีกร้านดีกว่าแล้วก็ไปหาอีกร้านคือแบบหาทั่วเมืองเลยสักพักหนึ่งเลยก็เพื่อนก็พาไปเจอร้านหนึ่งฮะเป็นแบบอ่าเหมือนร้านพี่เขาค่อนข้างแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยคุยง่ายๆก็เขาขายท่อให้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ป่าวะเดี๋ยวเหมือนผมเพื่อนมันถ่ายไว้ป่าวะอ๋อโอเคโอเคน่าจะอันนี้น่าจะอันนี้
ว่าว่าไง
อย่าสัมภาษณ์อะไรอีก
ท่อใหม่เหรอ
เข้าใหม่ก็ไอ้เหี้ย
<laughs>
อัพช่องครับผมอัพช่องไหน
ร้านอะไรร้านอะไร
อ่าชื่อร้านอะไรครับพี่ชื่อร้านอะไรครับผม
เนี่ยชื่อร้านตามป้ายเลยนะครับ
เดี๋ยวทำเครดิตขึ้นร้านให้ด้วย
เออ
ก็ท่อใหม่ครับจริงๆก็กูก็ว่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนไม่มีแรงบันดาลใจพอตำรวจจับปุ๊บเออกูว่ากูต้องเปลี่ยนละเออโอเคก็ขอบคุณพี่เขาด้วยครับที่ได้ท่อมาไม่งั้นก็กูก็ไม่รู้จะไปเอารถตอนไหนละโอเคพอได้สัตว์ โอ้โห จริงแต่ว่า <laughs> กว่าจะได้ท่อจริงก็ยากจริงแต่ก็คือเหมือนดวงดีเหมือนกันนะไปเจอพี่เขา
Jerome แจกกล้วย
โอเคก็หลังจากที่ได้ท่อมาหลังจากนั้นก็เหมือนหาช่างหาช่างใช่ไหมหาช่างไอ้เหี้ยยากกว่าหาท่อไอ้สัสหาท่อมันเอ่อประมาณร้านที่สองมั้งแล้วก็ไปเจอท่อแล้วแต่ว่าช่างนี่แม่ง หาประมาณวันแรกอะหาทั่วเมืองไม่เจอเว้ยก็กลับบ้านไปวันที่สองกลางวันก็ออกมาหา หาคือแม่งโคตรร้อนเลยสัตว์กว่าจะได้คือบ่ายๆอะหาตั้งแต่เช้าอะคือ เวียนหาหลายที่มากบางร้านก็ไม่เอาไม่ช่วยอะไรเลยก็นี่เป็นคลิปที่ได้ช่างมานะฮะ
โอเคบอกลาแล้วกูคงไม่ได้เจอ
เอาไปทิ้ง
เสียทิ้งเลยฮะ
เอาไปทิ้งเลย
ถือสามท่อแม่งท่อแม่งเยอะมาก
อยู่บนสุดอยู่บน
อย่างบนสุดเลยเท่ๆก็แต่งเหี้ยมันแต่งต้นคริสต์มาสไอ้สัส
ท่อเดิมแล้ว
ยันถ่ายป้ายด้วย อุ๊ยแต่ว่ารถคือรถเยอะมากนะน่าน่าจะเป็นคนที่แบบมาจอดทิ้งไว้แล้วก็ ไม่มีท่อมาเปลี่ยนก็จอดทิ้งไว้งั้น อาจจะมีหลายๆเหตุผลแต่ว่าผมก็หาดีได้หาช่างมาได้ไม่งั้นรถก็นอนโรงพักไปอีกคืนนึง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูน่าจะมีอีกคลิปนึงป่ะ
Jerome แจกกล้วย
เอออีกคลิปเมื่อกี้มาก่อนนี่หว่า อันนี้ตอนถอดตอนถอดออกมา
เปลี่ยนท่อใหม่ครั้งแรกเลย ก็ต้องขอบคุณช่างเขานะครับที่แบบอุตส่าห์มาที่นี่แบบมาเปลี่ยนท่อให้ผม
Jerome แจกกล้วย
โอเคก็หลังจากนั้นก็ ไปชำระเงิน <laughs> ไปชำระเงินเรียบร้อยก็กลับหลังจากนั้นก็เข็ดก็ไม่โดนอีกเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนท่อ แล้วล่าสุดมาโดนกระจกไม่มีรถไม่มีกระจก <laughs> ไอ้เหี้ย โดนไปอีกห้าร้อยโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตาม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jerome แจกกล้วยด้วยนะครับก็ ถ้าขับรถไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกทำใบขับขี่อะไรเรียบร้อยนะครับน้องๆนะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะถ้าอยาก <laughs> ให้มันเล่าเรื่องประสบการณ์โง่ๆอะไรอย่างงี้อีกก็ <laughs> ติดตามด้วยฮะโอเค